สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องออมวิวแชร์พากินพาเที่ยวจันทบุรี สาม วัน สอง คืนนะคะ มีอะไรน่าสนใจบ้างคะเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ
เราไปถึงที่นั่นประมาณช่วงบ่ายโมงกว่าค่ะ ห้องยังทำความสะอาดไม่เสร็จเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ด้านนอกกว้างค่ะ ตรงนี้จะเป็นหน้าที่พักของเราค่ะ ใครที่กำลังมองหาที่พักที่สะดวกกับวีลแชร์อ้อมแนะนำที่พักที่นี่ได้เลยค่ะ ที่นี่ก็คือหาดเจ้าหลาวคาบานาบีชรีสอร์ทอยู่ที่จันทบุรีค่ะพื้นที่กว้างสามารถที่จะปั่นวีลแชร์เองได้
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นห้องเช็คอิน ตรงนี้จะเป็นห้องนั่งเล่นค่ะ
อันนี้จะเป็นทางที่ไปห้องพักของเราค่ะ เราพักอยู่ที่ชั้นหนึ่งค่ะ สะดวกกับวีลแชร์ค่ะ ห้องน้ำนี่กว้าง เราสามารถที่จะปั่นวีลแชร์เข้าออกเองได้โดยที่ไม่ต้องมีคนช่วยค่ะ ในโซนห้องนอนก็จะมีสองเตียง แล้วก็จะมีหนึ่งโซฟาที่ใหญ่มาก สามารถที่จะนอนเล่นได้ค่ะ นอนเล่นสักพักหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนชุดไปที่ชายหาดค่ะ
ทางไปหาดสะดวกกับวีลแชร์มากที่นี่จะมีร้านคาเฟ่แล้วก็จะมีสองทางให้เราปั่นวีลแชร์ไปที่หาดแล้วก็มาเช็คอินตรงนี้ก่อนเสร็จแล้วเราก็มานั่งตากแดดกินลมชมวิวตรงนี้บรรยากาศดีมากไปวันแรกคือแดดสุดๆเลยค่ะ
อยากจะกระโดดเล่นน้ำทะเลมากเลยค่ะทุกคน แต่เวลาเราไม่พอกว่าจะเช็คอินเสร็จก็เย็นพอดีเลยค่ะ อันนี้เราก็เปลี่ยนชุดไปอีกชุดหนึ่งแล้วค่ะ เพราะว่าเราเตรียมชุดไปเยอะมากเพื่อที่จะเล่นน้ำทะเลค่ะ เพอแป๊บเดียวพระอาทิตย์ตกดินแล้วค่ะ สวยมากๆเลยค่ะมีร้านอาหารด้วยนะคะ
ที่นี่ก็มี
กินเที่ยวครบจบในที่เดียวกันเลยค่ะ จิบไวน์เบาๆชมวิวทะเลไปอาหารที่เราสั่งก็มาแล้วค่ะ ก็เป็นของโปรดของพวกเราสองคนเลยค่ะ กับข้าวที่นี่อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ กินไปชมวิวไปเพลินมากเลยค่ะ ตื่นเช้ามาฝนตกค่ะ
ทางไปห้องอาหารตอนเช้าจะเป็นทางเดียวกันที่ไปหาดสะดวกกับวีลแชร์มากเลยค่ะ อันนี้ก็คือบรรยากาศในห้องอาหารตอนเช้านะคะ อบอุ่นมากๆเลยค่ะ
อาหารเช้ามีให้เลือกเยอะมากเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนสลัดนะคะ แล้วก็จะมีโซนกาแฟ แล้วก็ขนมปังนู่นนั่นนี่ค่ะ แล้วก็มีขนมครก แล้วก็มีออมเล็ตทำหน้าเตาสดๆแบบนี้เลยค่ะ
อีกโซนหนึ่งก็จะมีผัดไก่แล้วก็ผัดผักข้าวขาวแล้วก็ข้าวผัดแล้วก็มีน้ำดื่มผลไม้ต่างๆเลย อันนี้ก็จะเป็นอาหารเช้าที่เราตักมาค่ะอาหารหน้าโต๊ะพร้อมแล้วคนก็พร้อมที่จะรับประทานได้เลยค่ะ
ค่ะ
คือหิวมากไข่ดาวก็พยายามที่จะกินทั้งลูกให้มันสวยแต่มันก็ไม่สวยสักทีขนมครกนี้ขอบอกได้เลยนะคะว่าคืออร่อยมากๆแต่เรากินไม่ไหวก็คืออิ่มมากแล้วก็ตบท้ายด้วยน้ำชาคนผู้ชายก็คือกาแฟ
กินอาหาร
เช้าเสร็จแล้วก็ออกไปปั่นรถเล่นที่หน้าหาดเห็นฝนหยุดตกก็เลยกลับมาเปลี่ยนชุดพร้อมที่จะเล่นน้ำทะเลให้ได้เลยสรุปฟ้าปิดๆเปิดๆก็เลยอดเล่นน้ำทะเลเลย
อากาศเย็นแบบนี้อ้อมเล่นน้ำทะเลไม่ได้เลย เพราะว่ามันหนาวกว่าคนปกติ สองสาม เท่าเลย ทริปนี้ก็เลยได้กินได้เที่ยวอยู่ที่โรงแรมอย่างเดียวค่ะ อันนี้เราก็ลงมาเล่นที่ด้านล่างนะคะ ก็รับบรรยากาศลมเย็นๆสบายๆไปเลยค่ะ แต่ใจจริงอะอยากลงไปเล่นน้ำทะเลมาก อยากไปเหยียบทรายมากๆเลยอะ เพราะคนมันชอบทะเลอะเนาะ ทำไงได้ทริปนี้ก็เลยได้กินได้เที่ยวอย่างเดียวทริปหน้าเอาใหม่ไปแล้ว บ๊ายบาย